สวัสดีจ้า งานจบภาพไม่จบนะคะทุกคน วันนี้เก็บภาพบรรยากาศตอนเป็นแม่ครัวมาให้ชมกันนะคะ มีกินก็ต้องมีทำกินค่ะ ต้องมีภาพทุกมุมทุกตอนจ้าทุกคน ปกติเราก็จะเป็นคนกินนะคะ แต่ก่อนแต่ไหนแต่ไรก็จะมีแม่ครัวประจำกลุ่มอยู่จ้า แต่ตอนนี้เพิ่นไม่อยู่แล้วค่ะ คิดถึงนางมากๆ เลยจ้า เพิ่นจะเป็นแม่ครัวประจำกลุ่มเลยนะคะ คนนั้น เพิ่นไปอยู่เกาหลีแล้ว นางจะคล่องมากค่ะ เป็นกินกัน เป็นรวมกลุ่มกัน เป็นคนทำให้กินตลอดอะค่ะ วันนี้ก็จำเป็นแล้วค่ะ เพราะว่านางไม่อยู่แล้วเนาะ จะให้สุ่มจุ่มผู้ชายมาเฮ็ดกะ อันนั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะ มึนไปแล้วนี่คือไม่ต้องพูดถึง รอกินอย่างเดียวเลยจ้า คือปกติเป็นช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์แบบนี้นะจ๊ะ พวกเราก็จะมารวมตัวกันนะเนาะ อันผู้ชายก็หมู่กัน ผู้หญิงก็หมู่กันจ้ะ เป็นหมู่กันแต่ไหนแต่ไรแล้วค่ะ แล้วก็หมู่กันมาเอากันค่ะพี่น้อง แล้วก็เป็นหมู่กันทั้งแม่ญิงทั้งผู้ชายค่ะ ทั้งคู่ผัวทั้งคู่เมียจ้ะ เป็นหมู่กันหมดเลยค่ะ ก็เลยแบบคงกระพัน ก็ถือว่าคงกระพันอยู่ได้ค่ะ มาเจอกันก็เฮ็ดกินนำกันเนาะค่ะพี่น้อง ก็จำเป็นนะคะ เฮ็ด กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็ต้องกินจ้ะ นางที่ตำๆ อยู่นี่นะจ๊ะ เพิ่นบอกว่าฟ้าวเฮ็ด เฮ็ดแล้วแล้วเฮาจะไปนั่งกินบาดเดียว บ่ต้องเดี๋ยวมาเฮ็ดเดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวมาเฮ็ดเดี๋ยวไปกิน เดี๋ยวมันสิขาดตอน เพิ่นว่าจั่งได้กินรวดเดียว เฮาก็เฮ็ดไว้เลย อันใดอันเฮาเฮ็ดแล้วแล้วเฮาอยากกินยามใดเฮาก็ยกไปกิน เพิ่นว่า เตรียมพร้อมขนาดนี้จ้ะ อันที่ตำอยู่นี่นะคะ ก็คือตำแจ่วค่ะ ตำแจ่วเฮ็ดไอ้น้ำจิ้มเปรี้ยวหวานจ้ะ นางอันอีกอันนึงหั่นละบีบมะนาวจ้ะ บีบมะนาวให้พี่เพิ่น พี่เพิ่นเฮ็ดต้มเล้งนะคะ เมนูวันนี้มีต้มเล้ง มีส้มตำ มีแกงเห็ด แกงเห็ดฟางที่เป็นตุ่มๆ นะจ๊ะ จะไม่ผ่านะคะ ทำเหมือนเห็ดเผาะเลยค่ะ กะแซ่บอยู่ได้ค่ะ นี่ข้าพเจ้าเป็นคนแกงเองค่ะ เอามาเสร็จแล้วเอามาให้นางเพิ่นชิมจ้ะ
กินข้อเดียวกันค่ะ ก็เลยเอามาให้เพิ่นชิม เพิ่นบอกใส่เกลือจักหน่อย
ก็ถามกันเนาะค่ะ กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็กิน คือว่าละจ้ะ บ่พออันใดก็ตื่มกันไปนะคะ ตามภาษาค่ะ ขนาดเฮ็ดกินก็ยังม่วนจ้ะพี่น้อง ได้เว้าได้คุย เม้ามอยซอยแซกันจ้า ชมบรรยากาศกันไปนะคะทุกคน อันนี้คือคืนเคาท์ดาวน์เด้อจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 1 ทุ่มค่ะ ทุ่มหนึ่งแล้วเราก็กินกันยาวไปพู้นจนเคาท์ดาวน์จนเที่ยงคืนค่ะ จนเป็นปีใหม่ จนเป็นอีกวันหนึ่งค่ะ ทุกคน เอาภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะ หมู่เฮาก็สิเป็นประมาณนี้ละจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ ขอบคุณมากๆ เลยจ้า สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ กันทุกคนนะคะ